ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชงอายัดทรัพย์ศรีสุวรรณ15 ล้านทำให้เข็ดหลาบก็อย่างที่บอกนะครับตามที่เราทราบนะครับว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยโดนเจ้าหน้าที่นะครับบุกจับในข้อหาข่มขู่กรรโชกทรัพย์นะครับอธิบดีกรมการข้าวแต่ล่าสุดนะครับก็ที่ออกมานะครับทนายอั๋นเองก็ได้ไปยื่นให้ทำการตรวจสอบทรัพย์สินของคุณศรีสุวรรณเองนะครับตั้งคำถามว่าเอ๊ะคุณศรีสุวรรณเองเนี่ยครับไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยไม่ได้มีธุรกิจอะไรเลยไปเช็คที่กรมธุรกิจการค้าก็ไม่มีการทำบริษัทอะไรเลยแล้วทำไมมีทรัพย์สินเยอะแยะมากมายนะครับทั้งบ้านทรงไทยที่กำลังสร้างบ้านอื่นๆล่าสุดนี้นะครับก็มีข้อมูลออกมาว่าทรัพย์สินของคุณศรีสุวรรณเนี่ยมีมากนะครับถึง15 ล้านโอ้โหก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า คุณศรีสุวรรณเองไม่ได้ทำธุรกิจอะไรไม่มีอาชีพอะไรแต่มีทรัพย์สินถึงขนาดนี้โอ้โหเอามาจากไหนเอามายังไงนะครับและตลอดระยะเวลาที่เป็นนักร้องมาเนี่ยมีการรีดทรัพย์มาเท่าไหร่หรือเปล่ามีการข่มขู่มาเท่าไหร่หรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปอย่างที่บอกว่านะครับคุณศรีสุวรรณทำไม่ถูกนะครับนักร้องทำไม่ถูกในการไปตบทรัพย์ไปรีดทรัพย์ไปขู่ทรัพย์อันนี้ก็ว่ากันตามกฎหมายแต่ก็อย่างที่บอกว่าการที่ จะใช้ต่อรองได้การที่วันนี้นะครับนักร้องต่างๆเนี่ยไปต่อรองเพื่อเรียกรับเงินเรียกรับผลประโยชน์หรืออะไรได้เนี่ยนะครับคำถามคือนะครับนักร้องเหล่านั้นมีข้อมูลในการกระทำผิดหรือเปล่ามีข้อมูลในการทุจริตหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าตกลงแล้วนะครับว่าคุณศรีสุวรรณเองเนี่ยไปข่มขู่รีดทรัพย์หรือคุณศรีสุวรรณเนี่ยยอมรับทรัพย์เพื่อที่จะไม่ร้องเรียนเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องเป็น มองในสองมุมนะมุมแรกก็คือว่าคุณศรีสุวรรณเองอะไปตบทรัพย์ไปอะไรทรัพย์ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าคุณศรีสุวรรณเอาข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเนี่ยไปนะครับเรียกเพื่อเรียกรับเงินแต่ถ้ามีข้าราชการที่กระทำความผิดแล้วไม่อยากให้คุณศรีสุวรรณร้องเนี่ยและเอาเงินให้คุณศรีสุวรรณเองเนี่ยนะครับก็คือคุณศรีสุวรรณรับเงินเพื่อจะไม่ร้องเรียนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันไปแต่ที่แน่ๆนะครับข่าวที่ออกมาณตอนนี้ก็คือว่าจะทำการอายัดทรัพย์นะครับศรีสุวรรณเนี่ยประมาณ15 ล้านทำให้เข็ดหลาบ บก.ปปป.นะครับชงนะครับปปง.อายัดทรัพย์ศรีสุวรรณกว่า100รายการมูลค่าฝ่า15 ล้านบาทฐานฟอกเงินพบผู้เสียหายเนี่ย11 วงจ่ายเงินสำเร็จไปแล้ว 4-5 วงบิ๊กเต่ารั่นดำเนินการทางคดียึดทรัพย์เพื่อหยุดวงจรอุบาทให้พวกนักร้องเข็ดหลาบขณะที่ผอ.กองพัฒนากรมการข้าวเข้าพบนะครับตำรวจปปป.ยืนยันไม่ได้นำข้อมูลให้ขบวนการตบทรัพย์ ที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบบก.ปปป.เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 256 พลตำรวจตรีประสงค์นะครับเฉลิมพันธ์บก.ผบก.ปปป.ได้เรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนนะครับชุดเล็กเพื่อพูดคุยและวางแผน แนวทางในการทำคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวโดยมีนะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรองผบชก.เข้าร่วมการประชุมด้วยโดยการประชุมเพื่อที่จะพูดคุยนะครับถึงแนวทางการสอบสวนขยายผลรวมถึงการสืบทรัพย์สินเพื่อจะเตรียมเสนอปปง.อายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาตามความผิดมูลฐานการฟอกเงิน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับหลังจากที่ทำการตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วเนี่ยได้พบว่านะครับทรัพย์สินเนี่ยหลายรายการได้มาอย่างไม่ถูกต้องโดยเฉพาะของนายศรีสุวรรณจรรยาที่พบว่ามีทรัพย์สินทั้งบ้าน 5-6 หลังมูลค่ารวมไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาทโฉนดที่ดินและของสะสมเช่นพระเครื่องงาช้างเขาสัตว์นะครับเฟอร์นิเจอร์ครุฑนะครับที่มีมูลค่านับร้อยรายการส่วนการขยายผลไปยังผู้เสียหายวงอื่นๆเนี่ยมีรายงานว่าขณะนี้มีกลุ่มผู้ต้องหาที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ย11 วง และมีที่จ่ายเงินสำเร็จไปแล้วเนี่ย 4-5 วงโดยจะต้องรอความชัดเจนว่าผู้เสียหายจะประสงค์แจ้งความหรือไม่นะครับซึ่งตำรวจนะครับอยู่ระหว่างการประสานให้เข้ามาให้ข้อมูลส่วนผู้เสียหายในวงที่ 2 ขณะนี้ได้สั่งให้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำให้การนะครับพยานเพิ่มเติมแล้ว พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.นะครับเปิดเผยความคืบหน้าคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวว่าวันนี้นายโอวาทนะครับยังราบนะครับผู้ข้าราชการนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับเคยเข้าให้ข้อมูลอ้างว่าเป็นคนนำข้อมูลนะครับข้อสงสัยเกี่ยวกับการทุจริตของกรมการข้าวส่งต่อให้นายเอกรักษ์นะครับเพื่อนำไปเป็นข้อมูลให้กับขบวนการตบทรัพย์และเดินทางเข้าไปให้ข้อมูลด้วยตนเองและได้พูดคุยกันแบบส่วนตัวยังไม่ได้เป็นการสอบปากคำพลตำรวจตรีจรูญเกียรตินะครับกล่าวว่ามีข้อมูลว่ากระทรวงเกษตรนะครับ สั่งห้ามข้าราชการนำข้อมูลออกไปให้คนภายนอกนั้นตนก็คงต้องพูดคุยกันก่อนเพราะเอกสารราชการไม่สามารถเอาออกไปเผยแพร่และให้ใครได้นะครับหากนำออกมาก็ถือว่ามีความผิดเพราะเป็นความลับทางราชการขณะที่นายกนะครับข้าราชการกระทรวงเกษตรอีกหนึ่งรายและเจ้าหน้าที่คณะทำงานนะครับเขตตรวจราชการที่11สำนักนายกรัฐมนตรีหลายรายซึ่งเป็นคณะทำงานในชุดเดียวกันกับนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกเนี่ยและนางสาวพิมณัฐฐาจิระพุทธิภาคหรือการ์ตูนจะเข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันที่ 13 กุมภาพันธ์โดยเจ้าหน้าที่จะตั้งประเด็นนะครับสอบแยกกลุ่มกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีและตำรวจนะครับเรียกขอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางราชการเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับรายละเอียดคำสั่งและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐหากไม่นำมาให้ครบถ้วนตำรวจจะออกหมายเรียกเอกสารอีกครั้งหนึ่ง ส่วนประเด็นการอายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาขณะนี้ตำรวจกำลังดำเนินการสืบทรัพย์สินไปพร้อมกับคดีในทุกมิติเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าบุคคลพวกนี้ไปทำอะไรไม่ดีเอาไว้บ้างและเพื่อให้สังคมรู้ว่ามีวงจรอุบาทโดยจะเร่งดำเนินการทุกเรื่องให้เร็วที่สุดตอนนี้ได้รวบรวมหลักฐานนะครับเรื่องการร้องเรียนรับเงินเพื่อต้องการให้นักร้องเข็ดหลาบไม่ใช่เฉพาะกลุ่มของผู้ต้องหาเท่านั้นทั้งนักร้องที่อยู่ในสภานักร้องตามต่างจังหวัดที่ใช้ประชาชนเป็นเหยื่อล่อจะต้องนะครับจัดการให้หมดโดยเฉพาะพวกที่แสดงบอกว่ารักชาติรักแผ่นดินแต่กลับมีอะไรหลบเอาไว้เยอะ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ กล่าวอีกว่าสำหรับความคืบหน้าเรื่องสำนวนคดีในวงแรกกำลังนะครับเร่งทำสำนวนเพื่อให้เป็นแผนประทุษกรรมก่อนขยายไปยังวงอื่นๆที่จะมีมากกว่า10วงซึ่งในวงที่2อยู่ระหว่างการสอบพยานและมีผู้ประสงค์จะเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกวงนะครับเป็นวงที่2ที่3ที่4มีมูลค่าความเสียหายมากกว่าวงแรกดูแล้วยังไม่เยอะพอสมควรนะขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ไปไล่ดูรายละเอียดเพิ่มเติม ทีละเคสก่อนส่วนคนใกล้ชิดกับนายศรีสุวรรณที่ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานั้นยังคงจะเดินทางมาตามนัดเหมือนเดิมคือในวันที่15 กุมภาพันธ์นี้ส่วนนายวีระสมความคิดนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีข้อมูลเชื่อมโยงกับแก๊งตบทรัพย์นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางมาให้ข้อมูลในวันอังคารที่ 20 นะครับกุมภาพันธ์นี้ส่วนประเด็นคลิปเสียงภรรยาอธิบดีกรมการข้าวที่จ่ายเงินให้กับนายเอกรักษ์จำนวน 1,300,000 บาทเกี่ยวข้องกับคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวหรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าเบื้องต้นได้สอบถามอธิบดีภรรยาอธิบดีกรมการข้าวนอกรอบเป็นเพียงการหยิบยืมเงินเท่านั้น แต่ให้ความช่วยเหลือเรื่องอะไรกันหรือไม่นะครับตนเองไม่ทราบเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการตบทรัพย์โดยนายโอวาทนะครับยิ่งราบผู้อำนวยการกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวกรมการข้าวเดินทางเข้าพบนะครับตำรวจบก.ปปป.พร้อมนำเอกสารหลักฐานเช่นแชทข้อความไลน์มามอบให้เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นพยานหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับขบวนการตบทรัพย์ของอธิบดีกรมการข้าวโดยนายโอวาทยอมรับว่ารู้จักกับนายเอกรัฐวารีชนหรือเอกปากน้ำหนึ่งในนะครับผู้ต้องหาขบวนการดังกล่าวจริงเนื่องจากเป็นเพื่อนร่วมสถาบันเดียวกันและหลังจากเกิดเรื่องนะครับได้มีการพูดคุยกับนายเอกรัฐซึ่งนายเอกรัฐก็ยืนยันว่าตนไม่ได้เกี่ยวข้องและยังรู้สึกกังวลกรณีมีการนำชื่อไปพาดพิง กับเรื่องดังกล่าว โดยที่ผ่านมาระหว่างมีข่าวว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เอาเอกสารมาร้องและกล่าวหาว่าตนเป็นคนนำข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตภายในกรมการข้าวไปให้นายเอกรัฐนั้นขณะนี้ตนอบรมอยู่ต่างประเทศนะครับเมื่อเดินทางกลับมาจะรีบมาชี้แจงหลังจากนี้คงต้องระมัดระวังในการทำงานให้เพิ่มมากขึ้น ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าตนเป็นคนนำข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตภายในกรมการข้าวไปให้นายเอกลักษณ์นั้นไม่ได้เป็นความจริงโดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาข้อกฎหมายและหารือกับทีมทนายในการฟ้องดำเนินคดีนายอัจฉริยะต่อไปเพราะเรื่องดังกล่าวทำให้ตนเสียหายเป็นอย่างมากอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาตอนนี้นะครับเรื่องของการตบทรัพย์ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ นะครับการที่วันนี้ไม่สามารถนำเอกสารต่างๆนะครับทางราชการออกมาได้นะครับหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับที่นักร้องเอามาร้องเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าการที่นักร้องนะครับไปเรียกตบทรัพย์หรือไปเรียกรับเงินอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่การที่จะต้องตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่ทำการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการต่างๆอันนี้ก็ต้องตรวจสอบนะครับต้องทำการตรวจสอบและตั้งคำถามและถามว่าวันนี้นะครับประชาชนสามารถตั้งคำถามและประชาชนสามารถให้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำการตรวจสอบได้ไหมนะครับและนะครับวันนี้ไม่ใช่ตรวจสอบกันเองเพราะการตรวจสอบกันเองก็ต้องช่วยกันเองจริงหรือเปล่าครับฝากเอาไว้นะครับในเรื่องนี้อย่าลืมนะครับว่าผมย้ำเอาไว้เสมอว่านักร้องนะครับสามารถไปตบทรัพย์ได้นะครับการที่จะไปตบทรัพย์ก็ต้องมีการต่อรองอะไรล่ะครับที่เป็นข้อมูลในการต่อรองแล้วทำให้นะครับทำให้ฝ่ายที่โดนตบทรัพย์เนี่ยยอมที่จ่ายเงินเพราะข้อมูลนั้นมีความสำคัญและเอาผิดตัวเองได้ใช่หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ